ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาดูวิธีการอ่านข้อมูลบนแก้มยางรถยนต์นะครับ เริ่มต้นด้วย number ก่อนเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ตอนนี้ อยู่ในกรอบสีเขียวนี่ก็มีหนึ่งสองห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า แล้วก็กรอบอีกตัวหนึ่งคือ C นะฮะ ตัวเลขเหล่านี้คืออะไรตัวเลข ตัวแรกนี่คือสองหนึ่งห้านี่หมายถึงความกว้างนะฮะความกว้างของยาง วัดจากซ้ายขวาตรงหน้ายางครับ คือความกว้างฮะคิดเป็นมิลลิเมตรนะฮะ ต่อมาเป็นเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบคือซีรีส์ยางฮะความสูงของแก้มยางฮะ วัดจากขอบขอบแก้มยางขึ้นมา คือความสูงของแก้มยางคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ฮะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์หมายถึงไงคือเอาความสูงของยางและความกว้างของหน้ายางมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ออกมาเป็นซีรีส์ยางตัวนี้ฮะต่อมาเป็นตัว R ตัว R คืออะไรตัว R คือเป็นประเภทยางเรเดียลนะฮะ ต่อมาเป็นสิบห้าฮะ สิบห้าคือเส้นผ่านศูนย์กลางขอบยางฮะคิดเป็นนิ้ว คือพูดง่ายๆก็ขอบสิบห้านะฮะ ต่อมาเป็น C C ตัวนี้คืออะไร C ตัวนี้คือ Commercial คือใช้ในการขนส่งฮะ มาต่อมาเป็นหนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบสี่ C ก็เหมือนเหมือนกันฮะตัวเลข ตัวแรกก็เป็นหนึ่งเก้าห้า ก็ ขนาดหน้ายาง R ก็ radial สิบสี่ ก็ขอบสิบสี่ C ก็เหมือนกันจะมีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยก็ แปด พี อาร์ แปด พี อาร์ คืออะไร แปด พี อาร์ คืออัตราชั้นผ้าใบเทียบเท่าแปดชั้นนะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่มีแตกต่างนิดนึงอยู่ในกรอบ ขวามือตัวนี้ แปดสิบสาม วี คืออะไร เลขตัวนี้เลขแปดสิบสามตัวนี้หมายถึงอ่าเป็นรหัสการรับน้ำหนักได้ของยางเส้นนี้ฮะ มันจะมีตารางเปรียบเทียบบอกอยู่นะครับตารางเปรียบเทียบเดาไม่ได้นะฮะตัวนี้ การรับน้ำหนักได้ของยางแต่ละเส้นจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนกันนะฮะ V คืออัตราความเร็วของยางเส้นนี้ที่สามารถรับได้ฮะ ต่อมามาดูปียางนะฮะปียางอยู่ในกรอบสีเขียวนี่คือ ยี่สิบสอง สิบห้าคืออะไรยี่สิบสองคือ สัปดาห์นะฮะปีหนึ่งมีห้าสิบสองสัปดาห์สัปดาห์ที่ยี่สิบสองก็เกือบเกือบกลางปีฮะสิบห้าก็คือปีสองพันสิบห้าเนี่ยฮะ ต่อมามาดู เดี๋ยวเรามาดู ค่า Treadwear Traction Temperature สามตัวนี้คืออะไรฮะ Treadwear Traction Temperature สามตัวนี้ตัวแรกคือบอกความนิ่มของยางฮะความนิ่มของดอกยาง Traction ตัวนี้คือการยึดเกาะถนนบนทางลาดชันนะฮะไม่เกี่ยวกับทางโค้งนะตัวนี้มีสี่ระดับ ส่วนตัวสุดท้ายนี่เป็น temperature ฮะคือการกระจายความร้อน หรือการ ระบายความร้อนเองฮะ เริ่มจากตัวแรกนะฮะ Treadwear สองร้อยสี่สิบ ตัวนี้ตัวเลขยิ่งน้อย การสึกหรอยิ่งมากนะฮะ การยึดเกาะถนนสูง สึกหรอเร็ว หลักการจำง่ายๆฮะตัวนี้ ตัวเลขน้อย เกาะถนน อายุการใช้งานสั้นฮะ ต่อมาเป็น traction นะฮะ traction จะมีสี่ระดับนะครับ traction มีสี่ระดับ A สองตัวแล้วก็ A B แล้วก็ C ฮะ A คือ A สองตัวนี้คือดีสุดนะฮะ คือเยี่ยม ดีเยี่ยมฮะ การยึดเกาะถนนบนทางลาดชันนะครับ ไม่เกี่ยวกับทางเลี้ยวทางโค้งฮะ ต่อมาเป็น temperature นะครับ temperature ตัวนี้คือการระบายความร้อนนะฮะ หรือการกระจายความร้อนเนี่ย มีสามระดับนะครับ มี A B C ฮะ สามระดับง่ายๆครับตัวนี้ A คือดีเยี่ยมนะฮะ ต่อมามาดู weight mark ถ้าเราสังเกตจะเห็นนะฮะ บนแก้มยางทุกเส้นนะฮะ ถ้าเป็นยางใหม่นะครับ ก็จะสังเกตเห็นง่ายหน่อย จะมีจุดสีเหลือง บางทีก็เป็นจุดสีแดงนะฮะ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ weight mark นะครับ เอาไว้บอกอจุดที่เบาสุดของยางนะฮะ จุดที่เบาที่สุดของยาง เส้นเส้นนี้เพื่อบอกให้ช่างทราบว่าจุดนี้เป็นจุดที่เบาที่สุด ควรใส่ให้ตรงกับจุบลมนะฮะ ถ้ามีสีแดงให้เอาสีแดงเป็นหลักนะครับ จะมีสีเหลืองกับสีแดงสองตัวนะฮะ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือตัวชี้สะพานยางนะฮะ ตัวชี้สะพานยางบอกอตำแหน่งที่สะพานยางอยู่ฮะ จะอยู่บนไหล่ของยางทุกเส้นนะฮะ จะมีหลายลักษณะนะครับ ตัวนี้จะมีบางบางรุ่นบางยี่ห้อก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษก็มีฮะ เป็นตัวการ์ตูนแล้วแต่ยี่ห้อฮะ แต่โดยส่วนมากจะเป็นรูปอย่างเงี้ย สามเหลี่ยมเงี้ย ต่อมามาดูสะพานยางกันนะครับ สะพานยางคืออะไร มีหน้าที่อะไร บอกประโยชน์อะไรนะฮะ สะพานยางก็ไม่มีอะไรมากฮะ ตัวนี้บอกยางสามารถใช้ได้ถึง หนึ่งจุดหก มิล คือสะพานยางตัวนี้ครับ เป็นตุ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดหก มิล พอเราใช้ยางไปจนถึงปุ่มตรงนี้ก็สมควรเปลี่ยนฮะ ควรเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว ก็มีบางคนนะฮะ หลายคนก็มาถามผมเหมือนกันว่าอายุการใช้งานกี่ปี จริงๆแล้วนะฮะ อายุการใช้งานของยางเนี่ย ไม่ได้กำหนดว่าอายุหนึ่งปี สองปี สามปี หรือหมื่นโล แสนกิโล อะไรประมาณนี้ ไม่ได้ไม่ได้กำหนด ขึ้นอยู่กับว่าสภาพที่เราเอาไปใช้พื้นถนน หรืออ่าทางที่เรานำไปใช้เนี่ย เราไปใช้ในประเภทไหนแบบไหนนะครับ จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับปีหรอกฮะ อายุการใช้งานของยาง สามารถใช้ได้จนถึง หนึ่งจุดหก มิลเนี่ย ถึงสะพานยาง ตรงนี้ถ้าหากันไม่เจอก็ก้านไม้ขีดนะฮะ <laughs> ก้านไม้ขีดแนวนอนวัดเลยก็ได้ฮะ ประมาณนั้นนะฮะ หนึ่งจุดหก มิล ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะ อาจจะพูดรัวไปหน่อย ฟังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะฮะขอจบไว้เพียงแค่นี้ฮะ สวัสดีครับ